ไปเลย อืมอืมอืม โอ๊ย พี่ชายพี่ชาย
ล็อกเก็ตล็อกเก็ตยิงยิงอ๋อไม่โดน
ไม่โดน
เก็บไหม
ไม่
โอเคยิงเลย ยิง
ตุ้ม
ใช่โดน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อน เฮ้ยได้แล้วปืนระเบิด โอเค ยิง อ้าวหมดตาเร็วจังเลย เอาใหม่เอาใหม่
อะไร เฮ้ยขารถหมู
แค่ไหน เหรอ
เฮ้ย
หมูหมูอูดดิ ใช่ป่ะ ใช่ใช่
อูหมูอู้ชนะ ไม่
ทำไมเลยนะ
เป็นโฟ
โอเค เฮ้ยได้กล่องกล่องล็อกปล่อยเลยปล่อยไว้เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บ เอ้ยระเบิดระเบิดเวลาวางไว้
วางไว้ เดี๋ยวมันมันจะ
ใช่ใช่ เฮ้ยได้วิสาย ยิงยิง
อืม
โอ้ย มาแล้ว เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน ขอเก็บก่อน โอเคยิงเลย
อืม
ยิงเลย
นี่
ไม่โดนอ่ะ เก็บไม้ก่อน เอาฟังไปก่อนฟังไหม
เอาไว้ เดี๋ยวก็มีคนเหยียบ้
โอ โดนชน โอ้โดนชนโอ้
โอ้ โอ้ย เออ เมื่อกี้คนมันเหยียบระเบิดเรา
นี่ได้ล็อกเก็ต โอ้โอ้
เฮ้ย
เอายิงเลย
โอ้ย
นี่
รถรถใครตายรถแมวเหรอ
อ่า ก็โดนปืนกลเนี่ย
รถมันรถเราเหรอ
ใช่ลูก
อุ้ย
เฮ้ย เอา ยิงเลย ไม่โดนอ่ะ ปืนใหม่ก่อน โอเคล็อกเก็ต เอ้ย เอาไม่โดนอ๋อไม่โดนเหมือนกัน
อุ้ย
นี่อันนี้ล็อกเก็ตใหญ่ ยิงเลยยิง เอา
โอ้ย โอเคไม่ทัน
เก็บก่อน โอเค
อ่า อ่า
ทำอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ
ระเบิด ไปมองทางไม่เห็น
เหรอ
มาชน
ทำไม
เก็บกอง นี่
นี่
คือผม
ไปยิงนะ เล็งก่อน อยู่ตรงไหน โอเค
ยังไง
ยิงเลย อ๋อไม่โดน
โดนอะไร
โดนระเบิดเวลาขว้างใส่
เออ
อืม
รถเขาเหรอ
ใช่เลย เฮ้ยดีได้แล้วยิง อุ้ยไม่โดน
ไม่โดน
เฮ้ยยิงเลย อุ้ยไม่โดนอีกนิดเดียวอ๋อระเบิดระเบิด <laughs> เยี่ยมเยี่ยมระเบิด เก็บกล่องก่อนนะ โอเค ยิง
อืม
อ่าหมดตาได้ที่โหลเลย
เออ
อืม
เอ้ยรถแมวชนะ
ละ
เออดิ
ไม่เอานะเหรอ
เออรถแมวชนะ
เปลี่ยนด่านเปล่า
เป็นด่าน
เอาด่านนั้นดีกว่า
ด่านไหน ด่านไหนล่ะ
อืมเลือกด่านยังไงอะ หรือว่าเขาสุ่มให้ ไม่ใช่นะ เดี๋ยว เลือกด่านได้เปล่า
ด่านล่ะ
หืม
ไม่ถึงเลือกด่าน
อืม ตอนนั้นเราเลือกด่านได้เปล่า นี่ไง ด่านนี้แหละสนุก โอเค
ด่านนี้แหละสนุกเหรอ
ใช่
ทำไมด่านนี้สนุกล่ะ มันยิงไม่ได้ แอบแอบแอบ
เอา เข้ามาจบเกมพอดี เริ่มใหม่นะเฮ้ยรถอะไรเนี่ย
เออ
ตัวดำปีเลยใครเนี่ย
อ๋อ อ๋อ นกบินฟรี
โอเคจะเริ่มแล้วนะ
เออ ไม่เอา
ไปเก็บ เก็บกล้องก่อน เออ
เบิดเวลา
ยิงเลย นี่ เอ้ย
อืม
เออ
เอาเอา เอาไว้
อ่า
โดนระเบิดตาย โอ้ รถเราโดนระเบิดตาย ดอก ผมก็มี มา
เอาเลย
อืม
อันนี้รถอะไรเนี่ย
เป็นรถดิน
รถหนูเหรอ
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยล็อกเก็ตเดี๋ยวนะ
เออ
เล็งก่อนขอเล็งก่อน โอโอเคยิงเลย ไม่โดนไกลเลยโอ้ยโดนนั่นไง
เอ้ยเอา
อ๋อ โอเคยิง
อืม
อุ้ย
นี่อืม ไม่หรอก เอ้ย
เก็บกองก่อน
ระเบิดเวลา
เฮ้ยยิงเลย
อืม
เย้
เย้ เดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้ระเบิด
เดี๋ยวโดนระเบิดนะ
เออ เฮ้ย
เอาไว้
วางไว้วางไว้
เดี๋ยวก็มีคนเหยียบ
โอเคยิงเลย
นี่
วาย
อ้าว
เฮ้ยระเบิด เกือบเหยียบแล้วเลย อ้าว
เอา
ระเบิดอะไรเนี่ย
ระเบิด ระเบิด ระเบิดทหาร โอ้ยตรงนี้ ไปจะไป เอ้า ตาย เดี๋ยวก็มีคนเหยียบ
เออ ไปเก็บกล่องก่อนเนี่ย โอเค ได้ปืนเนี่ย เอาเลย ไม่โดน
เอาไม่โดน
ไปเก็บของก่อน หุย เอาเลย
เฮ้ยน้อยตายสองคันเลยนะ
เหรอ ล่วงเลย
ไม่ได้ลูกสองคันเลยนะ เฮ้ย
เอาได้แล้วยิงยิง อุ้ยไม่โดน จบตา ได้สามตัว
เอาคนนี้ชนะ
คนนี้เป็นตัวอะไร
อันนี้เป็นตัวแมว แมวชนะ
เหรอ
มันโว้ เลย
โอเค
วุ้น วุ้นไม่สับ
ยิงเลย เก็บของก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แง่ ชึบ ชึบ
โอเคได้ปืนระเบิด ไปเล็งนะไปเล็งนะ ไปเล็งนะ
ถ้าใครมาจุบเราเราต้องยิง
ไปเล็งนะ ไปเล็งนะ เฮ้ยโดนไล่ยิง
โอ้ย
ใครมายิงเนี่ย
อ๋อรถเจ้าของข้างหลังไงข้างหลังตัวมันน่ะ
เหรอ
ข้างหลังมัน
โอ้ย
เอ้ย เออเสีย
เอา
เลย
ได้ศูนย์อยู่เลยอ่ะ
เออ เสียเลยไอเขา
มาเลย
ลูกสุดเลย
เอาเลยยิง
อืม
อ๋อไม่โดน ระวังไว้
เอาไว้เดี๋ยวก็มีคนยับ
เออ ระวังไว้
ฟังไว้
เออ
เดี๋ยวก็มีคนยับ
โอเค rocket ยิงอ๋อ
โอ้ เอ้ย ได้ดิ
ยังเลยศูนย์อยู่เลย
ศูนย์ ศูนย์อยู่
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้มันจะเหยียบระเบิดเรา
โอ้ย
เฮ้ยเหยียบระเบิดเรา
โอเควางไว้
ไว้ มันเหยียบ
ถึงแล้ว เดี๋ยวคนนี้แหละ เอาคนมาก่อนนะ ยิง อ่าไม่ถึง ทำไมตานี้ศูนย์เลยล่ะ
เอาไว้
วางไว้เออ
เดี๋ยวเป็นคนเหยียบ
โอเคยิง
อืม
อ่า วาย
ว้าย
ตานี้ศูนย์เลยอ่ะ
ได้ที่สุดเลย
เดี๋ยว เก็บของก่อน เฮ้ย rocket มีใครมาไหม ดูดิยิง โอเคเอาไหม โอ้โหใครอยู่ข้างหลังเรา
เอา
โอเคยิงเลย เอายิงไปตอนไหนเนี่ย เอ๊ที่โหลเลย <laughs> ศูนย์แต้ม
เอาไหม แพ้เลยไหม
เหรอแพ้ดิ
แพ้เปล่า ฉันเอาไหม มาช่วย
ไปดีกว่า เล็งดีๆนะ ไปดูนะ ไปดูนะ โอเคยิงยิงโอ้ยไม่โดน
อ้าว มาดูนี่ the ball the ball the ball
เอามาแล้วดิ ยิง โอ้ยไม่โดน ทำไมพี่โต้ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ยิงช้าไปป่ะ ล็อกเก็ตต้องโดนแล้วแหละ ล็อกเก็ตต้องโดนแล้วแหละ
ไม่มี
มาดีดิ มาแล้ว ได้สองตัวเลยอ่ะทำอะไรลงไป
ยิงระเบิดเลย
เหรอได้สองตัวเลย เราวางไว้วางไว้
เดี๋ยว
เออล็อกเก็ตอีกแล้วอย่านะ
เก็บ
ยัง อยู่ไหนอยู่ไหน
อันนี้ระเบิดเรา
เหรอ ไหนอ่ะ ไปอยู่ไหนนี่ไงมาแล้วไปเล็งนะยิง ตกตายทั้งคู่เลย
ไปเลย
อืม
ไปเลยเอ้ยบุดโดเดบีเดบี
โอเค ได้ของดีละ เล็งนะคอยเล็งนะ ก็คอยเล็งนะโอเคยิง โอ้ยไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมโดนชนอ๋อ
อะไร
เขามีลูกตุ้ม
มันเขามีลูกตุ่มอ่ะ เขาไปอยู่ตรงที่ไหน
ได้ปืนระเบิดยิง เฮ้ยกดดิกดเลย เอ้ย เอ้ยโอ้ยได้ที่สองแล้วสี่แต้ม
เฮ้ย
โอเค กดเลย
อืม
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไง
โอเค โอเคยิงเลย เก็บของก่อน
ต้องหา
โอเค เฮ้ยมีโอกาสได้ ไหนล่ะ อยู่ด้วยเหรอ อ้าวคนหาย
นี่ โอ้
โอเคยิงเลย
นี่
หมดเวลาได้ที่สอง
แพ้เปล่า
ได้ชนะที่สอง
ฉันเอาไหม เอาไหมไม่เอา เอาไหม เอาไหม
อ่ะสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ย และตอนสุดท้าย
โอเค ยิงเลย ยังวางระเบิดไว้ ยิงเลยกดยิง
ยิง
เย่โดนยิงดิ
เย้ เย้ เฮ้ยยิงเลย
ยิงเลย โดนเปล่าโดนเปล่าโดนเปล่า
อืม
ไม่โดนเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ ยิง ตูม ทำไมไม่โดนนี่
วัน
ฮะเดี๋ยว
ดู ดูดูดู ดู
โอเคยิงเลย ไม่ถึงอ่ะ เอาไหมอ้าว
ไปเลย บอลเบลบี
เฮ้ย ของดีของดี ยิงเลย ยิงเลย ตูมโอ้โห สองตัวเลยอ่ะ เปล่า
โอ้ย
โดนคืนบ้าง พี่โต้อัดไปสองตัวแล้วนะเมื่อกี้
ด้วย
ยิงลูกเดียวเขาระเบิดสองตัวเลยอ่ะ
กดเย้ เย้
ยิงเลย
ว่าทำไมตายสองคันเนี่ย
โดนคันนู้นยิงดิ
เป็นไหน
ทั้งคู่เลยเรา
ลองรถเรายิงเหรอ
ไม่อ่ะ เฮ้ยปัง
แบบอ่ะ
เขายิงแม่นจังเลย
ฉันเราต้องไปเปลี่ยนรถแล้วเนี่ย
เหรอ วางไว้
โอ้ย เดี๋ยวก็มีคนมาจับ
วางไว้ นั่นมีคนมาเหยียบจริงด้วย
ไหน
ยิงยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเล็งก่อน ไปเล็งล็อกเก็ตก่อน เดี๋ยวนะยิง โอ้ไม่โดนเลย
นี่ นี่ไงตายสองคู่เลย
แต่ไม่โดนเลยอะ
แต่ว่าตายสองคู่นะ
โอเคเอาไหม ยิงยิงดิ โอ้ไม่โดน้
โอ เอ้ย
เอาไหมเอาไหมยิงยิง โอ้ย ไม่ยิงช้าล่ะยิง
ปุ่มเอาไว้
วางไว้วางดิวางดิ ยิง ยิงโอ้ไม่โดน โอ้ระวัง
เบอร์ เบอร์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 
ยิงเลยจะเอาใหม่ ยิงเลยยิง
เฮ้ย
โอ้ นี้ก็ใช้ได้อยู่
เอาเอา
หมดแล้วเย้จบเกม
ชนะเหรอ
ไม่ชนะหรอก
แพ้เหรอ
อืม
ฉันเอาไป
พอแล้ว
ไม่เอาไป
พอแล้ว
เอ้ย
จบแล้ว
ไม่รถหมา เอารถหมาแบบนี้
หมาไม่ใช่หมา
เอาเมื่อกี้
หมาหมา
อืมเมื่อ เอามาเมื่อกี้เอ้าไม่เปลี่ยนรถหมาหรอ
โอเค ยิงเลย ไม่โดนนะ
นี่เย้ย
ทำไม โอเค ยิงเลยยิงดิโอ้
มา โอ้ แพ้เลยไม่ไม่หนุ่มมันหนุ่มมันหนุ่มมันหนุ่ม
โอเค ไปยิงนะเอาอย่าพึ่งดิ
เอ้า เอ้าเมื่อกี้เขามา
โอ้โห อุ้ยใครวางระเบิดไว้เนี่ย
โดนระเบิดอะไร
เบิดเวลา
ระเบิดเวลาเหรอ
อืม
ของใครของเขาเหรอ
เขาใช่
ไว้
ยิง ยิงเลย ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ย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 
โอ้ย แพ้เหรอ แพ้เหรอ
เอ๊ะ โอเค ไปยิงนะ ไปยิงนะคอยยิงยิงนะ
นั่นระเบิดอะไร
โดนระเบิดล็อกเก็ต
นั่นโดนล็อกเก็ต เฮ้ย คือ
โอเคยิง ไม่โดน
อุ้ย
ทำไมยิงไม่โดนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใครมาวางระเบิดไว้ วาย โอเคยิงเลยยิง เป็นกล ยิงเลย ได้หนึ่งตัว เฮ้ยแต่เราพลัง ไปไปหนีหนีหนี ยิงเลย ยิงยิง
ยิงแล้วยังไม่
ได้สามตัว โอเค ยิง โดนใครเลยเก็บของก่อนโอเคอย่าเพิ่งกดนะ ได้ดาวแล้ว วิ่งลุยเลย โอเคกดเลย กดเลย โอ้ยไม่ได้สักคนเลยได้สักคนดิไม่ได้เลยอ่ะ โอเคหมดเวลา พอแล้ว
เอาคนนี้ชนะดิ
พอแล้ว